สวัสดีค่ะ นี่เป็นคำทำนายโดยรวม เกี่ยวกับเรื่องทั่วไปของชาวลัคนาราศีกุม ในเดือนพฤษภาคม 2561 เรามาดูกันว่าสำหรับสถานการณ์ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ตัวตนของคุณ คุณได้ The Green Woman Seven of Arrow Queen of Stone Two of Stone The World Tree Balance The Moon on Water The Pole Star Six of Bowl และไพ่ใบสรุปของคุณได้ The Great Bear เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับการงานก่อนอันดับแรกนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง การงานของคุณ ในเดือนนี้การงานของคุณมีการเปลี่ยนแปลงมากมาย มีโอกาสโยกย้ายหรือเดินทางเกี่ยวกับการงานที่ทำ เพราะว่าคุณได้ The World Tree The Pole Star แล้วก็ Balance เหมือนกับการงานของคุณมีการขยับขยาย มีความก้าวหน้าเกิดขึ้น และมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมาย บางคนมีโอกาสได้เดินทางเกี่ยวกับเรื่อง ติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับการงานก็มีความเป็นไปได้ บางคนอาจจะเดินทางไปถึงต่างประเทศต่างแดนก็มีความเป็นไปได้ เพื่อไปศึกษาดูงาน หรือไม่ก็ไปพบปะกับชาวต่างชาติต่างภาษาเพื่อเรียนรู้สิ่งต่างๆ เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในการทำงานของคุณ เป็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของคุณสำหรับชาวราศีกุม คุณมีโอกาสที่จะ นำสิ่งดีๆ ที่คุณได้รับนั้นมาสร้างผลงานให้ กับตัวเองและก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีอย่างแน่นอนคุณได้ Six of Bowl เกี่ยวกับ Abundance ความอุดมสมบูรณ์ และไพ่ตัวตนของคุณได้ The Green Woman ความอุดมสมบูรณ์เช่นเดียวกัน คุณจะได้รับสิ่งดีๆ อย่างแน่นอน เข้ามาแล้วก็มีโอกาสที่ดีอย่างแน่นอน คุณมีโอกาส แต่ มีอุปสรรคมากมายเข้ามาอยู่เช่นเดียวกัน ขอให้คุณระวังโอกาสพลาดพลั้งสูง และอาจถูกกลั่นแกล้งเอารัดเอาเปรียบ และ การงานมีแต่คนหวังผลประโยชน์จากคุณทำให้คุณรู้สึกเศร้าใจหดหู่ใจ คุณได้ Seven of Arrow และก็ Two of Stone หมายความว่ามีความขัดแย้งเกิดขึ้น ในสายงาน มีแต่คนหวังผลประโยชน์จากคุณทำให้คุณรู้สึกหดหู่ และคุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวสารสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตสำหรับการรอคอยบางสิ่งบางอย่างของคุณก็จะได้รู้ และก็จะได้รับรู้ แต่ก็ขอให้ระมัดระวังเกี่ยวกับความไม่ปลอดภัยจากการถูกหักหลังเกี่ยวกับการทำงานด้วย แต่โอกาสของคุณมีอยู่มากมายอย่างแน่นอน และจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต และมีการเปลี่ยนแปลงสูงสำหรับชีวิตของคุณในเดือนนี้ ส่วนเรื่องด้านการเงิน การเงินที่ได้รับก็สมน้ำสมเนื้อกับรายได้ของคุณ แต่การเงินการทองก็มีการหมุนเวียนเรื่อยๆ ต้องคอยเก็บเงินไว้เป็นทุนสำรองเผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อเหตุฉุกเฉิน แล้วก็ขอให้วางแผนการใช้เงินเพื่อให้มีความ balance หรือสมดุลกับชีวิตประจำวันของคุณด้วย ความรักในเดือนนี้จะขอพูดคร่าวๆก่อนสำหรับคลิปนี้ เพราะว่าจะมีคลิปถัดไปเกี่ยวกับความรักล้วนๆ ก็ขอให้ไปติดตามกันด้วยนะคะ ความรักของคุณได้ไพ่ Water Beach Media Middle Vulnerability Milky Way Perspective หมายความว่า ความรักของคุณขอให้ระวังคนที่เข้ามา จะหวังผลประโยชน์จากคุณ และมีความเศร้าแอบแฝงอยู่ทำให้คุณรู้สึกเครียด กับความรักที่ไม่ลงตัวชัดเจน บางคู่บางคนมีมุมมองทัศนคติที่ไม่ตรงกัน พูดเรื่องเดียวกัน แต่ความคิดเข้าใจกันไปคนละทิศละทาง ความคิดเห็นสวนทางกัน บางคู่บางคนความรักมีความบาดหมาง เปราะบาง จนถึงจุดแตกหักไม่สามารถประคับประคองกันต่อได้ก็มี ก็ขอพูดแค่นี้ก่อน เอาไว้ให้ติดตามเกี่ยวกับเรื่องความรักโดยตรงในคลิปถัดไป ถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา รับฟังรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ